สวัสดีครับ พี่น้อง และท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้พาทีมงานสายบันเทิงไปออกงานครับ
แม่นใส่แป้นไหม
รอวันลอยกระทงครับ
ใส่แป้นไหม
จากคนเวที
เออ มองว่างอะมอง
ไปลง อบต.หนองหินครับ
เครื่องกำลังเบื่ออยู่
ฮะ
เครื่องกำลังเบื่ออยู่
บ่เคยเห็น
บ่เคยตื่นเช้าไหน
เป็นไหนบ่าวแอม ทักทายทักทาย เอฟ ซี เนี่ย
เบื่อเบื่ออยู่ ยัง
บ่บ่บ่ได้เห็นลักษณะนี่จักปีแล้วเอาให้ถามเนี่ย
ว่าจำบ่ได้เด้อครับบัด
เป็นหยังที่จำบ่ได้จักปีแล้วที่ขนขึ้นปิกอัพเนี่ย จำบ่ได้ครับท่านบ่ได้บ่ได้ใช้ปิกอัพประมาณ หกเจ็ดปีหกเจ็ดปีเป็นบ่บ่าวจ้าง
นั่นเหรอครับ
เพราะว่ามันจะได้ ลงสองเวทีครับพี่น้อง เพราะว่า
มาแล้วเป็นหก
เวทีหนึ่ง ของผมจะไปลง
ผัด เต็มปะ เต็มแล้วปะ
ให้อบต.สีฐานครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยไปลงให้
ฮะ
ทีมงานเครื่องเสียงไปลงแต่เวทีครับเฮ้ยต้องขนใส่รถกระบะครับ
เนี่ยใส่
ใส่รถปิกอัพไป
เออใส่มันเออใส่
จะเป็นเวทีชุดละห้าขาครับนี่ครับ ว่าเนี่ยถอยของเงินปิกอัพมันมันบ่ได้เฮ็ดแบบนี้โดนแล้วก็เลยพากันลืมนะครับ
เอาเว้ยล่ะ
เป็นคือๆกักๆได้บ่าวแอมก็ได้เพราะว่า เคยเอาเอาเอาพื้นนี่ครับหนีบมือหนีบหนีบมือหมู มุนเบิดล่ะ นี่มือ
คือสิขาดถึงเงินละ
แม่นครับนี่นี่นี่เบิ่งมือผมนี่นี่นี่ เจียวเลยนี่ครับนี่บ่าวแอมเฮ็ด
ส่วนมากฝีมือบ่าวอย่างทั้งนั้น
อ่า บ่าวแอมบ่าวช่าง
สองสามพัน
ช่องช่องหยังก็บ่าวแอมช่องของเจ้า
ช่องยังก่อน
ช่องหยังก็
ช่องก็ ช่องก็
จำบ่ได้อีก
ลืมเลย
ลืมว่าช่องเจ้าของครับพี่น้อง
นอนจะน่าดุนไร
บ่าวแอมบ่าวช่างเหลือบ่าวแชม บ่าวแชม
เอาในบ้านนึกยานอนจะน่าอยู่นั่น เดี๋ยวกันเหนียวอ่ะ
นี่ครับ
รอดใส่รอดเนาะ
ใส่กระบะ รถ
ตอนนั้นเรียนตะไคร้
นอนจะน่าที่ไม่ใช่อยู่
แต่ก่อนแต่ก่อนก่อนผมที่มีหกล้อผมก็ซื้อใส่รถกระบะนี่แหละครับใส่ปิกอัพ ข้อดีของเงิน ของเอารถกระบะบรรทุกไปแก้ไปนี่ก็คือว่า มันจะใส่ง่ายมันจะใส่ง่ายถอยง่ายแล้วลงตามซอยตาม นี่ง่ายกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่าข้อเสียคือ ถ้าเราถ้าเราขวางใส่รถแล้วคือคือต้องลงนะครับบ่คือหกล้อหกล้อก็ใส่ใส่ไว้ ใส่ไว้ตลอด ฤดูกาลเลยจะขวางสองสามตัน นี่ครับมือลิง มือลิงแล้วก็พื้น แต่เวทีหาขาก็จะเป็นพื้น ชั้นละหกหกแผ่นครับ ที่สองแผ่น นี่คือตรงครับ นี่ตรง เป็นงานลอยกระทงครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่สิบสี่ครับจะไปลงที่มหา ทันทีมันจะลงมาทันมันเป็นสองเวที เพราะว่าชุดชุดที่สองผม
คนน้องมันหลายเกินไป
จะไปลง
เดี๋ยวจะ
ทั้งเวทีทั้งเครื่องเสียงตัวนี้ลงแต่เวทีนี่ครับชุดนี้ นี่นี่ชุดนี้จะไปลงให้อบตที่ฐาน จะไปลงวันที่ที่มหาตอนเช้าครับ จะ งานกลางคืนตัวนี้ตัวนี้จะสแตนบายอยู่บนรถตลอดเลยครับพี่น้อง ฝากพี่น้องที่เขามารับชมฝาก ติดตามช่องน้อยๆนะไม่เด้อครับโดยเฉพาะทีมงานสายบันเทิงครับ อยู่ข้างบนนี่ก็เวทีหาขาครับพี่น้อง นี่ก็จะได้ขึ้นระบบไฟอีก เหลือระบบไฟแล้วก็จะจะติด ตัวนั้นตัวนั้นก็คือเอาไปลงทันที
โอ้ยงานโดนไหล
นี่นี่ชุดนี้ส่วนมากมันจะอยู่ข้างล่าง เพราะว่า เป็นชุดชุดตำรองไว้จะ
ลายโพดนะ
ไปจะไปไอ แต่เพิ่นจ้างก็คือ
ของมันลายเกินไป
หมดกินเด็กเคยเห็นบ่บัด
อืม เอาเป็นหยังคือล่างหน้าเท่าๆเด้อเบ้าแอม ฮะคือล่างหน้าเท่าๆเด้อ คือเป็นเหลื่อมๆอยู่แถวหน้าผาก
จากคือกัน
มันน้ำบ่คือเป็นเหือ
อย่างตายแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องทีมงาน สายบ้าโดยเฉพาะบ่าวแอมนี่
มันเฮียเลยมันเป็นน้ำอย่าง
ใจบ่รักไปน้ำกันบ่ได้อีหลีเด้อครับพี่น้อง บ่าวสร้างบ่าวแอมอยู่น้ำกันโอ้ย ใกล้ตายคาวงแล้ว
เอ้ยเปลี่ยนแล้ว
คนกระเทียมเลย
อยากเห็นไหมอยู่
ครับ ขึ้นเกือบเบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว
นี่วันนี้ว่าไก่วันนี้ว่า
เดี๋ยวหลังจากคนแล้วก็ จะพาไปชมการติดตั้งครับ เพราะว่าแล้วครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
หนองไผ่ครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้วครับ เนี่ยลงบริเวณนี้แหละครับพี่น้อง มองสถานที่มันจัดงานลอยกระทงครับ ครับพี่น้อง พาพาชมสถานที่ครับ ที่ลอยกระทงมันติดตั้งไฟไปเต็มหมดเลยครับพี่น้อง ครับ ประดับ เจ้าหน้าที่เพิ่งกำลังทำงานครับ นี่ครับ สวยงามครับ น้องไปครับพี่น้อง ทีมงานผมกำลัง ลงเวทีครับ อันเก้าโมงสิบโมงครับพี่น้อง เจ้าที่เพิ่งกำลังประดับ เตรียมงานมื้ออื่นครับ เตรียมงานพรุ่งนี้ นี่ครับกำลังลงของครับพี่น้อง
ธรรมดาโลก
แดดแดดกำลังร้อนครับ แดดกำลังร้อน เมาจ้างอยู่ข้างบนรถครับ แดดร้อนไม่ร้อนครับพี่น้อง ลงไปห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว พื้นก็ลงไปเนี่ยครับ ทั้งขาหน้าแล้วก็ขึ้นแผงหลังไงนึกว่าเสียด รถกระบะกองเรื่อยเลยครับ นี่แต่ชีวิตรับจ้าง กลุ่มงานบริการครับพี่น้อง เอาแชมป์คือถอดเสื้อเนาะหมอนี่ เฮ้ยไอ้แชมป์
ร้อนครับ
ร้อนมัน โอ้ ติด ไปถอดเสื้อขึ้นแบบนั้นติดแดงติดเหลืองหมดเนาะบ้านนี่ เมาแอม
โชว์พุง
ฮอนครับฮอน
ร้อนหมดแล้ว
อากาศมันร้อน
ชู โดนน้ำเลย
โอ้ ไข่แดกกันขึ้นมา
ไฟแดกแล้วพี่นี่แหละ
ร้อนร้อนร้อนครับพี่น้อง
ตื่นไหมพี่ไว้นั่น
ร้อนขนาดเลยครับ
ไหล
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ยกมือไหวผู้ไหวได้รับตัว ไปมานอนอยู่ยังไปไหวเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เอาสปอตไลท์ขึ้นน้ำเด้อตั้ง สปอตไลท์ยำได้จับ ใส่มันเรียบร้อย ใส่เราปลาเจียฮะเห็นเห็นปลาเจียวะ
พอวางไว้ตรงไฟครับ
มันแตกหมดวะ
อันนี้เอาไว้ไหนพอ
ฮะ
ฟงหมด
เอาไว้ข้างล่างนู่นลูก ไว้ข้างล่าง
นั่นแหละนะ
ตัวเลี้ยงน้ำเด้อตั้งเอ้ยให้มันใกล้ๆตัวนี้ ครับในระดับเดียวกันลองใส่สปอตไลท์ครับพี่น้องถือว่าเป็นการ
ท่อนแรกต้องแรก
เทสครับ ป้ายข้างหน้าจะเป็นป้ายของเครื่องเสียงครับ
อีกอีกอีก อีก
มองเดียวกันแอมแอมแอมนั่น
มองกันได้นี่
ลงเลื่อนลงอีกเลื่อนลงเลื่อนลงสุด เออ
เออ กันออกไปอีก
เทเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สมบูรณ์แล้วเหลือแต่ป้ายหน้า คลิปนี้ ผมบ่าวหน่อยชัยยัน ซาวด์ค่ะ ลาพี่น้องไปก่อนครับ ลงเวทีหาขาครับเป็นขาสูงครับ หน้าเป็นขาเม็ดสี่สิบครับ เตรียมงาน ลอยกระทง มื้อวันที่ที่หาครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ